มาดู แม่ลุงหนึ่งถักไม้กวาดเจ้า วันหนึ่งเปิดตั้งเป้าไว้10 อัน แต่วันนี้ได้7 อัน
ถ้าตาเขาลอยกระทง
เหนื่อยละอีวะ
มีงาน เดี๋ยวให้ทำ
ปอนกัน
ให้หมดนะ
เอาอีกอันหนึ่ง
เอาอีกอันหนึ่งเอาอีกอัน10 อันได้7น่ะ อีกอันก็ได้8เดี๋ยวมาดู วิธีทำ ไม้กวาด ของ ยายมาลัยน้ำใจนะคะ <laughs> ยายมาลัยน้ำใจ
วันนี้แดดออกน้อยอย่างเงี้ยเลยแม่
แข็งแรงแข็งแรงแม่ลุงหนึ่งเจ้า <laughs> ตัวน้อยนะน้อยเหมือนลุงหนึ่งนะ แต่แข็งแรงดี
ไม่เอาเนี่ย
เดี๋ยวมันเย็นๆหน่อย
เย็นๆหน่อย
ไปเข้ามา
ดู อุ้ย อ๋อ ขั้นแรกต้อง เข้ากะ
แม่พ่อไปเที่ยวนี่ของแม่เหรอ
จ้ะ
พ่อไปเที่ยววัดก่อนนะ
อันนี้เปิดเอาพ่อเขาก็นึกว่าพ่อจะนั่งด้วยนะน่ะเขาก็เลยทำอ่ะจริงๆเขาจะหยุดแล้วนะ เขาก็นึกว่าพ่อจะนั่งคุยกับเขาอะสิ
เขาบอกเขาจะเอาอีกอัน
เมื่อกี้เขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว
เหรอ
เห็นพ่อมานั่ง ก็ต้องนั่งเป็นกำลังใจ
ทำไมไม่พักอะมันเย็นแล้วเนี่ยคุณแม่ มันเย็นแล้วทำไมไม่พัก เอาไว้ถักพรุ่งนี้ดิ
ให้หมดไปเลย
โหไม่ค่อยดี
เดี๋ยวก็เจ็ดอันเยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ได้ขาย
แบ่งไว้เป็นกำเป็นกำ เลิศนะเนี่ย
ก็เหลืออันเดียวหมด
อย่างกะโว้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแม่มึงอะ
น้ำมันไปขายกระทงที่ไหนแม่
ฮะ
น้ำมันไปขายกระทงที่ไหนอ่ะ
มาเถอะน้อย
ก็เมื่อคืนเนี่ยมันทำได้10 กว่ากระทง ที่มันขายเป็นร้อยหมดไปแล้ว
เดี๋ยวเขาไปขายไหนอ่ะ
อันนี้ขา
ขายหน้า
หน้าบ้านหน้าห้อง ไม่มีแล้ว ไม่มีไงตรงถนนนะ
ไม่ได้สังเกตอ่ะ
มีร่มกลางอยู่ติดข้างถนนนะ
ไม่ได้
สงสัยหมดไปแล้ว หมดแล้ว
ใช่โอ้ขายดีมากเลยเนาะ ไม้นี่เขาก็เหลาเองเด้อเจ้า ที่แม่ก็เหลาเอง
ไป หาตัดมาคนเดียว
หาตัดเองตัวแล้วก็มาเหลา
ตัดเองเนี่ย ซื้อเขาก็โอ้โห ซื้อเขามันก็ได้กำไรน้อยแล้ว
ขยันแข็งแรง
อันละ3 บาทอะซื้อเขาอะร้อยละ300อะ อันนี้แม่ไปตัดมาหนาเนอะยังมันหลาวเอา มันก็ยังดี
น่าจะเหลาให้ไหม มาเดี๋ยวจะเหลาให้
ฮะ
เดี๋ยวจะเหลา
เราเป็นว่าลุงหนึ่ง
กึ่งออกอีกหน่อยไง
ดูลุงหนึ่งเราอะ
นี่แม่เอาออกซะหน่อยไง
ลุงหนึ่งช่วย
โอ้มีดไม่คมเลยอ่ะ มีดไม่คมเลย
เดี๋ยวพอตั้งหลังมา
เอาเพียง
พอตั้งหน้าพอ
เอานี่เอานี่เอานี่
เอานี่เอานี่เอานี่
เอาไหนเอานั่นเหรอ
ดูเหมือนข้าวหลามไหม <laughs> ข้าวหลามเลย ดูพ่อแกเลย แกสุดยอด
ลูกมันได้ที่สี่มัด
อ่า
ลูก
แกบ่ชอบอยู่ว่างๆเจ้าแม่มาลัยทำงานอย่างเก่งเลยอ่ะ
นี่แหละลุงหนึ่งส่งเงินให้เป็นล้านนะเดือนนึงอะ
หา เออใช่ <laughs> หาเงินอย่างเก่งเลยอ่ะแม่มาลัยอ่ะนั่น
ล้านกีบอ่ะ
อ่า แม่เขาเคยทำงานเขาก็เลยบ่หยุดบ่หย่อนบ่หยังอ่ะ จากนั่นไปนั่นจากนั่นไปนั่นอ่ะขยันขยันแต่ ถ้าแบบบ่ทำงานนะถ้าลูกหลานบ่อยู่ตัวงานบ้านแกจะเนียบเลยนะ อ๋อนี่แกจะทำอะไรก็ไม่รู้นะ เราก็ อธิบายไม่เป็น
หัวมันไงแม่ควันหัวมันก่อน เข้าอ่ะเริ่มอ่ะเริ่มอ่ะ
อ่า
ฝนตกไหม
ไม่ตกอ่ะแม่
เออนี่ตก เปียกมันอยู่เนี่ย
ก็กลับเข้ามามันหยุดแล้วอ่ะ
ทักไม้กวาด ทักไม้กวาดขาย
ด้ำละ45 บาท
ด้ามละ45 บาท
แต่ถ้าเอา10ด้ำ350
อ๋อ
เหมายกมัดอะมัดละ10มัดละ10เล่ม10เล่ม10ด้ำ
พ่อบอกไปซื้อนู่นไม่ต้องไปตัด โอ้ยซื้อแล้วโอ้โห
หัวได้กำไรน้อยเหรอ
ไปทำอะไรมา
<laughs> ก็ได้กำไรน้อย
จะไม่ไผ่ที่ไหนบ้างอะเนี่ย
ตามหลังบ้าน
ของใครมันก็ไม่รู้
ของใครแม่ตัดแม่บอก
แล้วเขาไม่ว่าอะไรนะ
ลุงขาวบอกไปตัดเอาเลย
อืม
ไปขอเขาเขาบอกตัดเอาเลยโอ้โหสมใจก็ไปตัดมาสัก 80 อัน
สมใจเลย <laughs>
ได้มา80 อัน ก็มาเหลามาตากแดด
แล้วต้องเอาไม้กวาดไปให้เขาสักเล่ม
เดี๋ยวก่อน ไม่ ยังไม่ตัดยังตัดได้อีก
<laughs>
สมัยก่อนแม่แก่อะแม่
เออ
ไปหานู่นไปปีนไม้ไผ่นู่นนะแม่แก่อะ
แม่แกก็ถักอย่างนี้เหรอ
ถักกะโหลกกับแต่ตะแกรงอะดิ
อ๋อแกจะอย่างนี้นะ
โอ้80 90เดี๋ยวไปหาตัดไม้ไผ่อะไม่แก่
วิธีถักไม้กวาดนะเจ้า อธิบายบ่ถูกบ่เคยทักอ่ะ
นี่ก็อยู่เฉย
ดีกว่าอยู่เฉยๆว่ะแกว่ะ ถ้าคนจางแล้วก็ยากง่ายง่าย แกจาง
ถ้าพ่อทำในอย่างเนี้ย
พ่อแม่ได้สองอันพ่อได้อันหนึ่งอะ
พ่อก็ปานีต
ใช่ นี่คนจะใส่แบบนี้นะเจ้า
เดี๋ยว จะหลังนี่ให้แม่ นี่มันไม่พ้นเลย ด้านหลังมันก็ต้องพ้นใหม่
ไปถ่ายแม่ไง
ฮะ ถ่ายไว้เดี๋ยวตอนเย็นจะเลี้ยงเบียร์
<laughs>
<laughs> ถ่ายมาลงคลิปเดี๋ยวเย็นแล้วเลี้ยงเบียร์
เอ๊ะ
<laughs> ถ่ายวิธีดูวิธีการถักใบกวาดของแม่
ถากมันก็เพลินนั่งถากก็เพลิน
เพลินไปเนาะ
พอลงก็เช้านะป่านนี้ได้แล้ว10 อันนะพอแล้ว อันนี้มันไม่ได้ ทำบุญทำทาน
เนี่ย ถักไปเรื่อยๆนะเจ้า ถักไปเรื่อยๆแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้
ได้
<laughs> ออกมาเป็นแบบนี้ นี่เลยเจ้าวันนี้ได้7 อันอยู่ ไม้กวาดอีแม่มาลัยเจ้า ไปก็เด้อเจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ